ทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อมาครับกินข้าวเช้านำกันครับพี่น้องเอ้ย ข้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่กว่าจะได้กินข้าว พอดี ขี่รถไปซื้อตำบักหุ่งครับมาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันครับ ข้าให้อาหารปลาอาหารไก่อยู่ครับกว่าจะได้กินนะครับเนาะ ข้าวเช้า แก่ๆพี่น้องมาเด้อครับกินข้าวนำกัน อยู่กลางทุ่งนาของจังหวัดเลยนะครับ โอ้ตำบักหุ่งไม่ได้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ได้กินข้าวเช้ากับหยังน้อครับ ตำบักหุ่งพี่น้อง ส้มผัก มากินอยู่กลางทุ่งกลางท่านะครับ <laughs> สวัสดีกามาอยู่ทงนะครับเนาะมา เลี้ยงปลาอยู่ทงพี่น้อง ส้มผัก ผักปลูกเองครับปลอดสารพิษพี่น้องส้มกะหล่ำเนาะครับเนาะ แซ่บๆเด้พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวเช้านำกันครับ กินอยู่กลางทุ่งอีบ้านเฮานี่แหละครับ หลายคนก็ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานน่ะเนาะครับเนาะ แต่ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับทำงานอย่างมีความสุขเด้อครับเด้อสนุกไปกับสิ่งที่เราทำล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขเฮ็ดไปเลยครับ กว่าจะได้กินข้าว โอ้ยไก่ก็ดีดีครับ ครับเป็นตาแซ่บตาแซ่บครับ ตำบักหุ่งไหมครับ ส้มผักพี่น้อง ผมอยากคิดกินอยากไหมครับมะขั่วไข่ครับกินเป็นบ่พี่น้องขั่วไข่มาเด้อครับกินเป็นบ่ ใส่ผักชีผักบัวไหมครับขั่วแบบลาวๆเฮานี่มันจะแซ่บเด้อครับเด้อ โอ้ยรู้สึกว่าหิวข้าวพี่น้อง มาเด้อครับกินนำกัน แซ่บๆครับ ขั่วไข่ใส่ผักบัวผักชีนี่ขั่วแบบลาวๆเฮาแหมครับ บ่ใส่น้ำมันหมูมันแซ่บเลยพี่น้อง โอ้สมอยากครับ ตำบักหุ่งเจ้านี้แซ่บๆครับ ในหมู่บ้านของผมน่ะ20 บาทพี่น้องเอ้ย20 บาทไพ่ซี่ครับพี่น้อง แต่ว่าแซ่บเด้อครับเด้อ คิดเบิ่งความแซ่บเนี่ยสิเข้าใน รสชาติอีก ส่ำเฮ็ดส่ำไปซื้ออยู่ในเมืองนะครับตัวเมืองครับ แซ่บครับ แม่ค้าร้านนี้ยอมรับว่าเฮ็ดแซ่บอีหลีครับตำบักหุ่ง ราคาก็บ่แพง ทั้งๆที่เศรษฐกิจแบบนี้แต่เพิ่นก็ขาย20 บาทมาได้เป็น10 ปีเดะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวก็20 บาทตำบักหุ่งก็20 บาท ไก่ก็ดื้อๆ เห็นส้มผักก็เลยไปซื้อตำบักหุ่งพี่น้อง ทั้งๆที่เป็นยามมื้อเช้าเดะครับ แต่ว่าตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ยบ่ต้อง เวลาใดครับยามมื้อเช้ายามมื้อคืน ตำบักหุ่งนี่แซ่บทุกเวลาพี่น้อง ฟังเสียงไก่ มื้อนี้ก็เช้าวันที่22นะครับเนาะ22มกรานะครับเนาะ แป๊บเดียวก็ จะสิ้นเดือนแล้วครับ เดือนมกราปี68เดือนแรกของการทำงานหลายๆคนนะครับเนาะ โอ้ยเสียงไก่แหม อ่อนซ้อนเสียงไก่ ไข่น้อยก็ดื้อดื้อ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นก็คือตำบักหุ่งล่ะพี่น้องเอ้ย ขอทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขนะครับเด้อ สนุกไปกับสิ่งที่ทำนะครับ เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข เฮ็ดไปเลยพี่น้องเอ้ย ได้ก็ขอฝากช่องเด้อครับ ช่องบ่าวสาเกตได้ก็ขอให้พี่น้องเข้ามารับชม มาติดตาม มากดไลค์ มาคอมเมนต์ได้นะครับเด้อ เบิ่งคลิปแล้วอย่าจะข้ามไปซื่อนะครับเนาะ กดไลค์คอมเมนต์ได้เด้อครับ มาทักทายพี่น้องยามเช้าๆ ช่วงเวลากินข้าวนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขครับผม